เรียกได้ว่าทำเอาทางด้านนักแสดงรุ่นใหญ่ค่ะอย่างคุณจุ๊บแจง วิมลพันธ์ ชาลีจังหานะคะถึงกับช็อกเลยเมื่อจู่ๆน้องชายแท้ๆของตนเองค่ะเกิดเข้าโรงพยาบาลกระทันหันด้วยอาการน้ำท่วมปอดหลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งได้พาคุณแม่ไปเยี่ยมน้องชายที่คอนโดเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นและตอนนี้ค่ะครอบครัวก็หวังให้มีปาฏิหาริย์เพราะว่าน้องชายยังไม่รู้สึกตัวรักษาตัวอยู่ใน ICU ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะแต่ล่าสุดค่ะต้องบอกว่าเป็นข่าวเศร้าค่ะเมื่อทางด้านคุณจุ๊บแจง วิมลพันธ์ได้ออกมาประกาศข่าวเศร้าว่าน้องชายแท้ๆจากไปหลังต่อสู้กับโรคมานานที่ผ่านมาก็สู้ตลอดพร้อมกับได้เผยว่ารักน้องมากสุดหัวใจโดยคุณจุ๊บแจง วิมลพันธ์ค่ะได้สูญเสียน้องชายคุณอาร์ตอนุชาติชาลีจังหารและได้มีการโพสต์ข้อความอะไรน้องชายผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุข้อความค่ะว่าพี่ไม่รู้หรอกนะว่าตอนนี้บนท้องฟ้าเป็นยังไงรู้แต่ว่าน้องชายที่พี่รักและเลี้ยงมากับมือได้ไปที่ที่มันสวยงามไปในที่ที่ไม่ต้องเจ็บต้องทนทรมานทุกครั้งที่น้องไปล้างไตเกล็ดเลือดต่ำติดเชื้อวิกฤตเข้า ICU เดือนละ 4-5 ครั้งใจทุกคนในบ้านตกเป็นห่วงรักอาร์ตเป็นนักสู้สำหรับพี่ไม่เคยบ่นไม่เคยท้อทุกครั้งที่มีอะไรเข้ามาในชีวิตไม่ว่าเรื่องงานหรือชีวิตส่วนตัววันนี้น้องพี่เหนื่อยมากพักนะน้องรักหลับให้สบายไปเป็นเชฟเทวดาบนสวรรค์นะแล้วเราจะได้เป็นพี่น้องที่รักกันอีกตลอดไปรักน้องสุดหัวใจอนุชาชาลีจังหารพร้อมกันค่ะทางด้านคุณจุ๊บแจง วิมลพันธ์ค่ะก็ได้มีการโพสต์กำหนดการสวดพระอภิธรรมศพของทางด้านน้องชายค่ะโดยระบุข้อความว่าขอกราบเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพนับถือเจ้าภาพกราบขออภัยหากไม่ได้เรียนเชิญด้วยตนเองและหลังจากที่ทางด้านคุณจุ๊บแจงค่ะได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้าในครั้งนี้ค่ะก็มีทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงค่ะรวมถึงแฟนคลับเข้ามาแสดงความเสียใจกันอย่างมากมายค่ะรวมถึงทางเราค่ะทีมข่าวไทยนิวบันเทิงก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้ของน้องชายของคุณจุ๊บแจง วิมลพันธ์ด้วยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์